You're my beautiful girl, beautiful girl.
สวัสดีค่ะ จิ๊บเองค่ะ ห่างหายกันไปนานเนอะกับ How-to วันนี้จะมาทำ How to อะไรค่ะ วันนี้นะคะเป็นลุคที่ได้แรงบันดาลใจมาจากนก flamingo ค่ะ นก flamingo หน้าตาเป็นยังไง อ่ะ เผื่อใคร ลืมหน้าตาของนก flamingo นก flamingo เป็นนกตัวนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่น้องนกที่ขายาวๆเนาะ เป็นออกสีชมพู peach นะคะ ก็เลยอยากทำสีเลียนแบบนก flamingo ค่ะ วันนี้ก็เลยจะทำสีทองนะคะ แล้วก็มีสี peach ด้วยในลุคนี้ค่ะ แล้ววันนี้ก็แอบติดดอกไม้ด้วยเป็นสี peach peach เหมือนกัน โอเค ถ้าใครอยากรู้ว่าลุคนี้ทำยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็ทำแล้วหนึ่งข้างนะคะ คิ้วตาแก้มนะคะ เรียบร้อยนะคะ มีปิดขนตาปลอมเรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่มฝั่งนี้กันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเนอะค่ะ ตานะคะ เราจะใช้อายแชโดว์นะคะ สีแรกนะคะ สีของ Gino Black Clay ค่ะ สีสิบห้า สี Golden Blonde นะคะ เป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีทองค่ะ เราจะใช้ตรงหัวตานะคะ เดี๋ยวเราจะลงตรงหัวตาเลยนะคะ โอเค ตรงหัวตานะคะ ใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะ ไปจนถึงกึ่งกลางตาค่ะ ตัว pigment จิ๊บจะชอบใช้นะคะ เพราะว่า pigment เนี่ยมันจะให้สีที่ค่อนข้างเด่นชัดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงแค่ครึ่งตานะคะ แวบด้วยเด่นชัดด้วยนะคะ ไม่ต้องถูเยอะมากนะคะ พอเราลงครึ่งตาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะใช้อีกสีหนึ่งเป็นครึ่งหลังค่ะ สี peach ค่ะ สีเบอร์เก้านะคะ Gino Mac Clay เหมือนกัน สี peach เป็นชมพูอม peach peach แล้วก็มีสีทองด้วยนะคะ จะไม่ให้ใช้สีชมพูเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ออกเป็นส้มอมชมพูมากกว่านะคะ เป็นสีแบบนก flamingo เนาะ โอเค แล้วก็ลงที่ครึ่งตาหลังค่ะ ปกติจะสอนปัดเข้านะคะ แต่ว่านี้เราอยากจะให้ปัดออกค่ะ เพราะว่าเราอยากจะให้มีส่วนของหางตาที่เกินออกไปนะคะ ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ นะคะ ให้วาดลงอย่างนี้ด้วย นะคะ ให้ลงมาถึงหางตาล่างเลย สีชมพู peach เนี่ยค่ะ สีชมพูอม peach นี่นะคะ โอเค ค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ ลงอีกนิดนึงให้สีชมพูเด่นชัดนะคะ ถ้าไม่พอก็แตะ pigment มาใหม่ แล้วก็ป้ายทับลงไปนะคะ อย่างนี้ โอเค ค่ะ ได้แล้วนะคะ ข้างนี้ โอเค ข้างล่างนะคะ ตาล่างทำยังไงนะคะ ให้เราระบายทับลงไปเพิ่มค่ะ เป็นสี peach ตรงส่วนตรงนี้นะคะ โอเค แค่นี้ก่อน เว้นไว้ก่อนนะคะ ต่อไป ไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ จิ๊บอยากจะใช้ตัวนี้ค่ะของ แอล เอ Girl ค่ะ ที่มันจะมีทั้งหมดหลายๆสีแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นสีเยอะๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ จะใช้สีที่สองค่ะ ที่มันจะออกเป็น ทองทองนิดนึงนะคะ สีที่สอง สีแรกจะขาวเลย สีที่สองจะเป็นสีทองนิดนึง ไม่อยากให้ ตรงโหนกคิ้วขาวเกินไป มันจะเด่นเกินไปนะคะ อยากจะให้กลืนๆกับสีของ ที่เราทาไว้ก็คือสี peach กับสีทองนะคะ ช่วงโหนกคิ้วแค่นี้เอง โอเค ง่ายๆเนาะ โอเค ต่อไปทำยังไงต่อ เราก็เป็นอายไลเนอร์เลยค่ะ อายไลเนอร์เราอยากจะให้นะคะ วันนี้อยากจะให้เล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็เน้นที่ปลายหางตาล่างค่ะ เราจะไม่ตวัดขึ้นวันนี้เราจะ วาดลงนะคะ แล้วก็วาด ให้มันเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นิดนึง โอเค ถ้าทำง่ายๆนะคะ ก็คือให้ใช้ตัวดินสอก่อนนะคะ แบบที่เคยบอก มันจะง่ายนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ของบิซูเหมือนเดิมนะคะ วาดตรงนี้เลยค่ะ ระบายนะคะ ถึงครึ่งตาพอค่ะ ตรงปลายหางตาทำยังไงนะคะ ให้ลากลงค่ะ นี่ค่ะ นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วตาบนนะคะ ให้เราดึงเปลือกตาเราขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เขียน นี่ค่ะ ให้มันเป็นโครงนิดนึงนะคะ เราจะเขียนอายไลเนอร์น้ำง่ายหน่อย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราใช้อายไลเนอร์น้ำค่ะ ตัวเดิมนะคะ Kiss Me ตัวนี้จิ๊บจะชอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเขียนง่ายหัวเล็ก กดขนตาลงนะคะ จะได้เขียนง่ายขึ้น พยายามเขียนไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ตรงที่ปลายหางตาเราก็ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมจบกันนะคะ ค่ะ ให้ลากให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะติดขนตาปลอมแล้วนะคะ ขนตาปลอมวันนี้ที่ใช้นะคะ เราจะมีทั้งขนตาล่างและขนตาบนนะคะ ขนตาบนนะคะ จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ค่ะ ที่ เป็นแผงยาวๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะถูกหน่อยรู้สึกสองร้อยบาทนะคะ ก็คือตัวนี้ที่จริงแล้วว่าก้านค่อนข้างจะแข็งนิดนึง แต่ว่าถ้าเราติดแค่เฉพาะหางตาหลังเนี่ย เราตัดออกเนี่ย มันจะทำให้ไม่ทิ่มหัวตาเราจะไม่เจ็บเนอะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ จะคล้ายๆกับสามหนึ่งหกที่ใช้คือมันจะเป็นช่อแบบนี้ค่ะ ใครมีก็ใช้ตัวที่เป็นช่อแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดให้มันเหลือแค่นี้ค่ะ แค่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอากล่องเนี่ยเดิมที่เรามีก็เก็บไว้ก็ได้นะคะ ตัดสองช่อก็คือแปะไปแล้วช่อนึง เหลืออีกช่อนึงนะคะ เราก็ ดึงมาแปะเลย ติดขนตานะคะ ถ้าติดแค่ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะทำให้ดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เป็นแค่ช่อด้านหลังช่วยเสริมให้หางตาเราดูเด่นขึ้นนะคะ โอเค พอกาวเริ่มแห้งสักพักหนึ่งนะคะ เราก็แปะ ที่ตาหลังเราเลย แหนบนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการช่วยติดขนตาปลอมค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีไว้สักอันหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไปขนตาล่างนะคะ ใช้ของ เอลิซ่า ค่ะ เอ หนึ่งสี่หนึ่ง นะคะ พวกนี้หาได้ตามร้านแบบ beauty supply ที่แบบไม่ได้อยู่ในห้างอะจะแบบขายส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แต่ว่าตัวนี้จะซื้อที่ประตูน้ำนะคะ บ้านน้องเฟิร์นอยู่แถวประตูน้ำก็ไปซื้อที่เป็นโหล ที่แบบยกโหลอะสองโหลสามโหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าใช้บ่อย ส่วนใหญ่จะติดทุกวันนะคะ ขนตาล่างก็ตัดเหมือนกัน โอเค อย่างนี้ใช่ไหม เราตัดค่ะ ใช้ใช้สักสองช่อหนึ่งสองนะคะ ก็จะเหลือเป็นแบบนี้ นี่ ออกมาแค่นี้นะ เราก็เอามาไว้ติดตาล่างของเราได้ เพราะว่าถ้าเราติดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะดูเวอร์เกินไปนะคะ ขนตาล่างติดยังไงนะคะ ก็คือเราจะให้ใช้วิธีการติดใต้ขนตาเรานะคะ ขนตาเราสมมติว่าขนตาล่างเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้เราติดข้างใต้ค่ะ ให้เราติดข้างใต้มันนะคะ มันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติ เราก็ไม่ไปดึงขนตาเรา ถ้าเราติดทับเนี่ยบางทีเวลาเราแกะเราจะเจ็บนะคะ ก็ติดเลยอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ยโอเคกดไว้สักพักหนึ่งนะคะ รอกาวเซ็ตตัวนะคะ แล้วมันจะอยู่ทั้งวันเลย นี่ค่ะ ติดแค่ตาข้างหลังพอนะคะ โอเค เสร็จแล้วขนตาบนขนตาล่างนะคะ พอติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ขอฟาดหัวตาเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ด้วยสีทองนะคะ ตัวเดิมค่ะ ชิโนแมคเครสีทองนะคะ ฟาดตรงกึ่งตา หัวตาจนถึงกึ่งกลางตานะคะ ไปชนกับสีชมพูที่เราทำไว้ สีชมพู peach ค่ะ แล้วก็ตรงหัวตานิดนึงอย่างนี้นะคะ โอเค แค่นี้เอง โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราขอพักไว้ก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งดัดกลับไปปัด เพราะว่าไม่งั้นนะคะ กาวยังไม่ดี เซ็ตตัวไม่ดีไปดัดแล้วมันจะหลุดนะคะ ต้องมาติดกันใหม่นะคะ ขอเขียนคิ้วก่อนดีกว่า ค่ะ วันนี้คิ้วเราก็ใช้เขียนแบบธรรมชาตินะคะ จะใช้ของ Cover Mark เบอร์ เอ่อ เบอร์สี่ค่ะ สีที่อ่อนที่สุดนะคะ เป็นดินสอค่ะ เขียนง่ายตัวนี้นะคะ สีก็ออกง่ายด้วยนะคะ เน้นตามรูปคิ้วของเราค่ะ ไม่ต้องไป เอ่อ หนามากนะคะ โอเค เราจะไม่เน้นเข้มมากนะคะ วันนี้เราจะลุคหวานๆนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อยากจะให้ใช้ของตัวนี้ค่ะ เป็น bronzer ตัวที่ใช้บ่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ใช้แทนที่เขียนคิ้วได้นะคะ สีอ่อน สีมันจะค่อนข้างอ่อนนะคะ เติมลงไประหว่างคิ้วที่มันมีช่องว่างอยู่ ฝนไปเลยค่ะ โอเค ฝั่งนี้ขอเติมหน่อยนะ โอเค คิ้วเสร็จแล้ว อ่ะ ออกมาตาก่อนนะ เดี๋ยวลืม ค่ะ เราก็ดัดค่ะ ดัดตามปกติเนี่ยแหละค่ะ อืม โอเค ค่ะ เสร็จแล้วก็ปัดด้วยมาสคาร่าค่ะ ใช้ The Falsies ของ Maybelline เหมือนเดิม ค่ะ ปัดเน้นข้างหน้านะคะ หัวตาเรานะคะ เน้นข้างหน้า โอเค แอบเลอะนิดนึง เช็ดหน่อย โอเค เอ่อ เอาขนตาบนก่อนนะ ค่ะ ให้มัน balance กันนะคะ นะคะ อย่าให้เห็นว่าเออเราติดนะ เราอยากจะให้ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังของเราเนี่ยดูกลืนกลืนกันไปอะค่ะ โอเค เสร็จแล้วทำยังไงต่อค่ะ บางทีเนี่ยเวลาเราติดขนตาเสร็จแล้วเราสามารถเติมพวกเอ่ออายไลเนอร์ได้นะคะ ตรงช่องระหว่างตาที่ยังคิดว่าเออมันมันดูยังเห็นสีขาวๆอยู่เลย แล้วก็เติมเพิ่มลงไปนะคะ โอเค อ่าสวยแล้วนะคะ ต่อไปทำยังไงปัดแก้ม ปัดแก้มวันนี้ใช้สีนี้ค่ะ Angelica ของ NARS นะคะ สี Angelica ของ NARS มันจะมีวิงวิงนิดนึงเนาะ โอเค ลงไปที่หน้าแก้มค่ะ ด้านข้างด้วย ค่ะ ไม่อยากใช้สีส้มนะคะ เพราะมันจะดู peach มากเกินไป เราอยากจะเน้นให้มันเป็นสีชมพูด้วย ดูให้สองข้างเท่ากันนะคะ โอเค ต่อไป bronzer ค่ะ ช่วย อของ Essence เนาะ ตัวเดิม ช่วยแรงเงาหน้าให้ผอมลงนะคะ ทาข้างแก้ม ตรงกรามนะคะ แล้วก็ หน้าผากข้างๆตรงนี้ค่ะ ที่จะลบไม่ให้มันอ้วน อย่างนี้นี่เอง โอเค เสร็จแล้วทำยังไงต่อ ขออีกนิดนึง อันนี้เป็นไฮไลท์ของ Canmake ค่ะ สีขาวตัวนี้ใช้บ่อยเหมือนกันนะ ก็จะอยากใช้กับแปรงประมาณนี้ค่ะ หัวประมาณนี้เนาะ ไฮไลท์ตรงช่วงโหนกแก้มตรงนี้นิดนึงค่ะ แค่ช่วงนี้ นะคะ แล้วก็สันจมูก เพิ่มนิดหน่อย ให้ดูเงาเงามากขึ้นคาง โอเค นี่เลย อืม โอเค สุดท้ายแล้วขอทาปากค่ะ วันนี้จิ๊บเลือกใช้สีนี่เลย สีตามลุคเลย สี flamingo นะคะ ของ แม็ก ตัวนี้เป็น limited นะคะ แต่ว่าสีของยี่ห้ออื่นก็มีคล้ายๆกันก็ยังพอมีบ้างนะคะ เป็นสีส้มอมชมพูนะคะ สีเหมือนนก flamingo โอเค อันนี้ขอทาง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้ ดินสอเขียนขอบปากอะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อที่บางๆค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ luster นะคะ เนื้อบาง ทาให้มัน ออกมีสีเฉยๆนะคะ โอเค นี่ โอเค เน้นไม่ต้องเนียบมากเนาะอืม เสร็จแล้วลุคนี้ค่ะ เป็นสี เอ่อ golden peach นะคะ ค่ะ ตาจะเป็นสีทองนะคะ ปลายเป็นชมพูนะ เน้นที่หางตานิดๆให้ดูหวานขึ้นนะคะ แก้มเป็นสีชมพู ปากสี peach นะคะ เป็นการผสมระหว่างสีทองชมพูแล้วก็ peach ค่ะ เป็นลุคง่ายๆเนอะ ก็ติดดอกไม้หวานๆนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกัน ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปหน่อยนะคะ มีธุระยุ่งๆนะคะ เรื่องงานศพ แล้วก็เรื่องแบบที่ตัวเองป่วยด้วยค่ะ แต่ยังไงก็จะพยายามมาทำให้ดูกันเรื่อยๆเนอะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl.